คุณดนครับ คุณพอจะอธิบายได้ไหมครับว่าตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย มีเงินหมุนเวียนอยู่ในบัญชีของคุณ มากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะตอนที่มีการสั่งซื้อยาและอุปกรณ์ทางการแพทย์
คุณก็น่าจะรู้ดีอยู่ สิ่งที่ผมทำเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร มันเป็นธรรมเนียม เมื่อผมสั่งซื้อยาจากบริษัทยา เขาก็เต็มใจให้ผมเป็นสินน้ำใจห้าเปอร์เซ็นต์ เงินตรงนั้นน่ะ ผมได้มาเอง เข้ามาประเคนให้ผม โดยที่ผมไม่ได้ขอ
ไม่นานมานี้เราได้ตรวจสอบ บัญชีการเบิกจ่ายของโรงพยาบาลของคุณ พบข้อน่าสงสัยหลายประการ คุณพอจะอธิบายได้ไหมครับว่าทำไมโรงพยาบาลของคุณถึงมีงบเบิกจ่ายที่มากเกินกว่าปกติ
จริงๆแล้วโรงพยาบาลผมเนี่ย เรามีการเบิกจ่ายกันโดยตรง การเบิกจ่ายยาเนี่ยเราเบิกจ่ายกันง่ายมาก ถึงแม้ผู้ป่วยเนี่ยจะป่วยเพียงเล็กน้อยเนี่ยเราก็จัดยาให้ได้แล้ว เฮ้ยเรื่องนี้จริงๆผมไม่คิดว่ามันจะเป็นความผิด จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะพูดนะครับ มันจะเป็นการเอาดีเข้าตัวเอาชั่วไปใส่คนอื่นเขา แต่ผมก็จำเป็นที่จะต้องบอกว่า คนไข้จากที่อื่นเนี่ยนะ บางครั้งก็ต้องข้ามตำบลข้ามจังหวัดมาหาเรา มารักษากับเรา เพราะว่าเราเนี่ยบริการดีกว่าโรงพยาบาลตำบลของพวกเขา อันนี้ครับ มันก็ทำให้โรงพยาบาลเราเนี่ย มีผู้ป่วยนอกเยอะมาก งบเบิกจ่ายเนี่ยมันจึงได้สูงกว่าที่ควรจะเป็น คุณสามารถจะเข้าไปเช็คดูได้เลยนะครับบัญชีทุกบัญชีของโรงพยาบาลเนี่ย ไปเช็คจำนวนผู้ป่วยนอกดูเลยว่ามีกี่คน แล้วผมเองก็มีคนไข้ที่พร้อมจะยืนยันได้ว่าเขาน่ะมารักษากับโรงพยาบาลของเรา
เมื่อเร็วๆนี้ มีคนส่งจดหมายสุนเทศที่ชี้แจงการคอร์รัปชันในโรงพยาบาลของคุณ ในจดหมายมีเอกสารแนบมาด้วย ในนั้นมีเอกสารเก่าๆที่ย้อนหลังกลับไปหลายสิบปี มีเอกสารการเบิกจ่ายที่ซ้ำซ้อนกันหลายฉบับ คุณพอจะอธิบายได้ไหมครับว่าทำไมคุณต้องสร้างเอกสารที่เหมือนกันขึ้นมา ตั้งหลายฉบับ
เอกสารพวกนั้นน่ะเอามาจากไหน แล้วมันเป็นของจริงหรือไม่จริงก็ยังไม่รู้
เอกสารทุกชิ้น ทุกแผ่น มีตราของทางราชการกำกับอยู่ และเราก็ได้ส่งให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบว่าเป็นของแท้หรือไม่ แต่ที่สำคัญ เอกสารเหล่านั้นทุกใบ มีลายเซ็นของคุณ กำกับอยู่ทุกแผ่น